สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือภายในรถยนต์ให้ถูกต้องนะครับผมเพื่อเป็นการรักษาอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องโทรศัพท์แล้วก็ป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมเร็วด้วยนะครับ ในการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นะครับภายในรถยนต์เขาก็จะมีอุปกรณ์อะแดปเตอร์นะครับเวลาเสียบก็เสียบไปที่ช่องจุดบุหรี่นะครับผมแต่ว่าสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้เลยนะครับผมก็เสียบไปที่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยเราก็ใช้อะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าไปที่ช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ซึ่งในการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นะครับบางท่านนะครับ เสียบ อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ต่อ สายชาร์จมาที่โทรศัพท์เสียบไว้ก่อนอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วจึงทำการ สตาร์ทรถนะครับผมซึ่งการสตาร์ทรถอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมีกระแสไฟกระชากนะครับมาที่เครื่องโทรศัพท์ ทำให้เครื่องโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเกิด กระแสกระชากไฟแล้ว มีปัญหาได้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการเสื่อมไวด้วยนะครับ วิธีการชาร์จที่ถูกต้องนะครับผม ให้เรา สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ แล้วเสียบอะแดปเตอร์นะครับผมเข้าไปที่ช่องเสียบบุหรี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาขั้วเสียบชาร์จนะครับค่อยมาเสียบที่ โทรศัพท์มือถือครับนี่ก็เป็นวิธีการเสียบที่ถูกต้องนะครับผม แล้วอันดับที่2นะครับผมเมื่อจะทำการดับเครื่องยนต์รถยนต์นะครับถ้าเกิดว่ามีการเสียบชาร์จโทรศัพท์อยู่นะครับให้ทำการ ถอดออกก่อนนะครับผม ถอดออกหมดเลย แล้วจึงจะทำการไปดับเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง ในการดับเครื่องยนต์เนี่ยบางทีกระแสไฟเนี่ยมันจะมีการตัดโดยฉับพลันนะครับหรือว่ามีกระแสที่มีการกระชากนะครับก็จะทำให้พวกแบตเตอรี่หรือว่าอุปกรณ์ภายในการชาร์จนะครับไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ก็ตามนะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ในการเสียบระบบชาร์จโทรศัพท์ก็ดีแท็บเล็ตก็ดีหรืออุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์นะครับเราไม่ควรที่จะเสียบหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับผมเพราะว่ากระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ภายในรถยนต์เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็มีกระแสเนี่ยที่ไม่สม่ำเสมอเมื่อกระแสไหลไม่สม่ำเสมอเนี่ยอาจจะกระทบกระเทือนเกี่ยวกับระบบต่างๆภายในโทรศัพท์แล้วก็ระบบของแบตเตอรี่หรือระบบของอุปกรณ์ชาร์จเนี่ยได้ครับผมซึ่งเราควรจะเสียบทีละอย่างนะครับผมแล้วจึงค่อยเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆเรื่อยๆไปนะครับในการเสียบชาร์จนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ภายในรถยนต์เนี่ยให้ถูกต้องนะครับผมเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังทำไม่ถูกต้องก็ไปทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการถนอมรักษา อุปกรณ์ต่างๆ ภายในมือถือของเรา หรือว่าป้องกันแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมเร็ว หรือว่าป้องกันอุปกรณ์ ในการเสียบชาร์จเนี่ยไม่ให้เสียหายได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้เป็นประโยชน์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ